เส้นเลือดสมองตีบแตกรักษาช้าอาการแย่ลงถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ครับหลายๆคนครับมีเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตครับเป็นเส้นเลือดสมองตีบใช่ไหมครับสมองแตกแล้วคุณทำไงครับคุณรีบไปโรงพยาบาลถูกไหมแล้วคุณแบบคุณหมอมาให้คุณกินยงกินยาให้น้ำกงให้น้ำเกลือให้ยาละลายไขมันให้ยาด้วยแล้วแล้วคุณคิดว่าจบกลับบ้านไปทำกายภาพผมบอกเลยว่าคุณรู้แค่นี้ไม่ได้เพราะการรักษาเส้นเลือดสมองตีบหรือเส้นเลือดสมองแตกมันไม่ได้จบแค่การรักษาในตอนนั้นฮะแต่สิ่งสำคัญคือหลังจากนั้นครับทุกคนดูนี่ครับนี่ครับอ่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับนี่คือภาวะที่เส้นเลือดสมองตีบใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่ของขาดเลือดครับแล้วตอนนี้เรียกว่าเรียกว่า Penumbra ครับ Penumbra คืออะไรครับ Penumbra area เป็น area ที่เส้นสมองของเรานะที่มันไปเลี้ยงแล้วมันกำลังตายแหล่ไม่ตายแหล่คุณลองนึกภาพครับสมมุติว่าเหมือนแบบท่อมันตันอยู่แล้วคุณก็ไอ้ส่วนที่มันตายก็คือตายไปแต่จะมีบางส่วนที่มีเลือดมาเลี้ยงได้แต่ตรงนี้ฮะถ้าสมมติคุณปล่อยให้นานปล่อยให้มันเป็นมากสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ อัตราการตายของสมองจะมากขึ้นครับ area มันก็จะมากขึ้นคุณก็จะนะครับอาการแย่ลงอ่อนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นครับหนังมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นครับตอนนี้แหละฮะคุณต้องรีบฟื้นฟูให้สมองมันกลับมาให้มันดีให้มันไวที่สุดเพื่อจำกัดขอบเขตในการตายของสมองนึกภาพเปล่าเพราะฉะนั้นครับอย่างที่หมอซันใช้ในการรักษาไม่ใช่ว่าทำกายภาพอย่างเดียวหมอใช้ในการฝังเข็มในการร่วมเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มเลือดไปเลี้ยงในสมองสิ่งสำคัญคุณก็ต้องดื่มน้ำมันเยอะลดความเสี่ยงมันจะเกิดขึ้นด้วยแบบนี้เป็นต้นนึกภาพครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่จนวันนี้ไม่อยากพามาทำกันสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line at drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ